สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็วันนี้นะครับ ผมจะ พาเพื่อนๆนะครับ มา ลองปลูกนะครับ เอ้ย มาสอนปลูก สอนปลูกเนาะ สอนปลูกผักชีนะครับผมใช้ยี่ห้อนี้นะครับผมก็ อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วนะว่าผมใช้ยี่ห้อนี้นะครับ ก็แต่ว่าเป็น ซองที่แบบว่า เพิ่งผลิตไม่นานนะครับ เพราะว่าถ้าของค้างสต็อกจะไม่ค่อยออกนะ ก็ นะครับ จะมาเริ่มนะครับ เริ่มเลยนะครับ การเตรียมนะครับผมการเตรียมปลูกนะครับ ก็ คือเราไม่ต้องเอาเยอะนะครับ ไม่ต้องเอาเยอะเอาเพราะว่า เผื่อเพื่อนๆไม่ค่อยชำนาญก็เอาน้อยๆพอ นี่ครับผม ก็เอาแค่นี้พอนะครับ อันนี้คือ เมล็ดผักชีฝรั่งเอ้ยผักชีไทยนะครับผม นี่ครับของยี่ห้อนี้จะเป็นสีนี้นะครับ ก็ ขั้นตอนนะครับ หาถุงใส่นะครับ หาถุงใส่แล้วเหมือนผมก็ได้หรือว่ายังไงก็ได้ครับ ก็นี่ทำอย่างนี้ครับ ทำให้มันแตกออกจากกันนะครับผม ทำให้แตกออกจากกันโดยการเอาขวดมาคลึงนะครับ หรือเรียกว่าการบุบนะครับนี่ครับ จะได้มองให้ชัดนะเดี๋ยวลืมเอาโลโก้เขาออก <laughs> นี่ครับ ทำให้มันแตกนะครับแตกทุกเม็ดนะครับ ย้ำนะครับว่าต้องแตกทุกเม็ดนะถ้าไม่แตกทุกเม็ดมันจะไม่ค่อยออกนะครับ นี่ครับต้องทำอย่างนี้นะ ไม่ต้องกดแรงนะครับ เอาแค่มันแตกครึ่งก็พอนะ ก็มองดูว่าตัวไหนมันยังไม่แตกค่อยเน้นลงนะครับ ก็คือว่าอย่าให้มันแตกหมดนะครับอย่าให้มัน ละเอียด <laughs> นี่ครับผม ก็คลึงไปเรื่อยๆนะครับ ก็เขาเรียกผมเรียกไว้ที่บุบนะครับ ผมทำให้มันแตกออกจากกันนะครับ นี่ครับ ทำไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับจนกว่ามันจะหมดนะก็มองดูว่ามันหมดหรือยังนะครับ ตรงไหนยังไม่แตกก็เอา ขวดไปเอาขวดเอาอะไรไปบี้ให้มันแตกนะครับ อันนี้คือผักชีไทยนะครับ ผมเมล็ดผักชีไทยนะ นี่ครับ เห็นไหมนี่ได้แล้ว นี่ครับ ใกล้ไปเนาะ นี่ครับเห็นไหมมันจะแตกครึ่งๆอย่างนี้ครับผม เห็นไหม มันจะแตกครึ่งอย่างนี้ครับ มันจะไม่เป็นเม็ดนะไม่เอาเป็นเม็ดนะครับ ให้ เรามาทำให้มันแตกเป็นครึ่งๆนะ ก็ นี่คือวิธีการบุบนะครับ จบแล้วนะ ที่เหลือก็คือ เอาไปล้างน้ำนะครับ เอาไปล้างน้ำ ครับ เมื่อได้เมล็ดเรียบร้อยนะครับ ก็ ขั้นต่อไปนะครับ ก็มาเตรียม น้ำร้อนนะครับ อันนี้น้ำร้อนนะ เดี๋ยวไว้ก่อนนะครับ น้ำร้อนนี่ต้องผสมนะครับ เดี๋ยวตอนนี้มันยังร้อนอยู่ยังไม่ได้ผสมนะ นี่ครับ เดี๋ยวมาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ ก็ อันนี้คือทำให้ดูคร่าวๆนะครับ เวลาผมปลูกจริงๆผมทำเยอะกว่านี้นะ ไอ้เมล็ดผักเนี่ยผม แต่ตอนนี้ทำให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะครับ เพราะว่า ไม่มีเวลาแบบ ไอ้สอนจริงๆนะครับ นี่ครับ เห็นไหม บางเม็ดยังไม่แตกเท่าไหร่ แต่ก็พอได้ นะครับ เราก็ต้องมาบี้นะครับ บี้ให้มันแตกนะ นี่ครับก็ต้องมาแบ่งให้มันแตกนะอันไหนที่มันยังไม่ออกคือมันโดนบี้แล้วแหละแต่ว่ามันยังไม่หลุดออกจากกันเฉยๆนี่ครับก็อย่างนี้นะโอเคนะครับ ก็รวมๆแล้วก็คือได้แล้วนะ ก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือล้างน้ำนะครับผม ล้างน้ำสัก2 ครั้งนะครับ นี่ครับเราก็จะล้าง ถ้าถามว่าล้างเพื่ออะไรล้างเพื่อว่า ให้เปลือกมันนะครับเปลือกมันฟูออกนะ แต่นี้มันต้องมีที่กรองผมลืมเอาที่กรองมาเพราะตอนนี้อยู่ทุ่งนานะครับ <laughs> อยู่ทุ่งนาก็เลยอุปกรณ์ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ก็เอาตามที่เห็นแล้วก็แล้วกันนะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตไปเทน้ำก่อนนะครับ ครับก้อนนี้คือล้างเสร็จแล้วนะครับล้าง2น้ำนะก็ ถ้าใครถามว่าล้างเพื่ออะไรนะครับก็คือล้างเพื่อให้ สารที่เขาเคลือบเมล็ดนะครับ ให้มันเจือจางนะครับมันจะได้ไม่คือว่าก็หมายถึงว่ามันจะแบบล้างให้มันสะอาดอ่ะประมาณนั้นแหละ แล้วคราวนี้ครับก็ถึงเวลานะครับน้ำอุ่นนะครับผม น้ำร้อนนะตอนนี้ยังร้อนอยู่นะก็ ผสมนะครับ ผสม ก็คือว่าอยาก น้ำอุ่นใช่ไหมครับอุ่นประมาณไหนใช่ไหม ก็คือว่านิ้วเราจุ่มไปแล้วอ่ะ อย่าให้ มันทนได้อ่ะตอนนี้ยังทนไม่ได้นะครับก็เติมน้ำก่อนนะครับ เอาแบบว่ามือเราจุ่มได้นะครับ ให้ร้อนประมาณนั้นนะตอนนี้ยังจุ่มไม่ได้เดี๋ยวเททิ้งก่อนเยอะไป นี่ครับ ก็เอาไปว่าให้มือเราจุ่มได้นะครับ เริ่มได้แล้ว คือว่าแบบไม่เอาร้อนมากนะ คือถ้าจุ่มไม่ได้นี่คือร้อนมาก แต่ถ้าจุ่มได้แล้วก็โอเคครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะ ขั้นตอนต่อไปก็คือ นี่ครับ ก็คือ เทลงไปเลยนะครับ เทให้มันท่วมนะครับผม นี่นะครับ เทไปครับ ก็เทโดยประมาณนะครับ แต่ถ้าทำเป็นซองมันจะเยอะกว่านี้นะ ก็นี่ครับ มือจุ่มได้นะ ไม่ร้อนมากนะครับ ก็เรียบร้อยครับผม คราวนี้ก็แช่ให้ครบ 8 ชั่วโมงครับ แค่นี้เองครับผม ก็อันนี้คือขั้นตอนการเตรียมเมล็ดนะครับ ทำให้ดูแล้วก็คือแบบถ้าทำเยอะก็คือให้มันท่วมเมล็ดนะครับผม ก็คือให้น้ำเนี่ยมันท่วมเมล็ดแค่นั้นแหละ ก็ได้แล้วนะครับ ก็คืออันนี้ผมทำน้อย คือผมทำให้ดูนะว่าผมเพาะแบบนี้มันถึงจะออกเยอะ ออกมากอะไรเงี้ย คือว่าแบบออกเกือบ 100% อะไรประมาณนี้ครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะพอแค่นี้นะครับ ย้ำนะครับ ให้แช่ให้ครบ 8 ชั่วโมงนะครับ ก็จับเวลาไปเลยนะครับ 8 ชั่วโมง ก็หลังจากนั้นก็เทน้ำออกนะครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะบอกเองนะครับ เดี๋ยวบอกอีกทีครับ ก็คลิปนี้ก็คงจะหมดแค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณที่รอติดตามนะครับ ขอบคุณที่รอรับชมนะครับ ขอโทษขออภัยจริงๆนะครับ <laughs> ไม่มีเวลาทำให้ดูจริงๆ ก็ทำ ตอนนี้ก็จะทำให้ดูเรื่อยๆนะครับ ก็คลิปนี้ก็คงจะมีแค่นี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ